เนี่ยซ้ายมือข้างหน้านะครับมีป้ายบอกด้วยนะฮะ เราจะมาดูว่าขับรถขึ้นเขาเป็นยังไงบ้างนะ มาแล้ว ฝนกำลังตก หยุดตกใหม่ๆเลยนะน้ำก็เลย ไหลลงจากเขา ไปตอนนี้เราก็เดินทาง ขับรถขึ้นเขาสะแกกรังอุทัยธานีนะครับในเวลา 10:39 ลองดูกันว่า ขึ้นเขาสะแกกรังมีความชัน
ป้าเขาบอกว่า
แค่ไหนนะ เขาบอกว่าห้ามอะไรนะ
ต้องขึ้นอ่ะ
ห้ามขึ้น <laughs> จะเป็นลองเทคนะครับคลิป การถ่าย ทางขึ้นนะฮะเพราะว่าใช้เวลาไม่นานนะ ทางขึ้น ไม่ชันมากนะครับไม่ถือว่าไม่ชันเลยดีกว่า เขาอาจจะคล้ายๆกับทำทาง เรียบ ขนานไปกับ เขานะฮะแล้วก็ค่อยๆชันขึ้นเล็กน้อย ภูเขาก็ไม่ได้สูงอยู่แล้วเนาะ เมื่อสักครู่ที่เห็นจากด้านล่าง มีบรรยากาศมีแบบมีหมอกนะครับ อากาศมีหมอกบ้าง หลังฝนตก ก็แทบไม่รู้สึกเลยนะครับว่าเรากำลังขึ้นเขาอยู่นะ ก็เหมือนวิ่งบนเส้นทางพื้นราบทั่วไปนะครับ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์นะที่นี่ ช่วงนี้เขามีก่
นี่มานี่มา
อสร้างนะมีทำทางนะ
ตูดแล้วว่ะ
ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับนี่นะ ทำทางซ้ายมือซ้ายมือ โอ้แอบมองเห็นวิวนะฮะคือ ประหลาดใจนะประหลาดใจอยู่นิดนึง ที่ว่า
มาทำอะไรเนี่ย
มาต้องมาแน่
เราวิ่งมาเนี่ยเหมือนไม่รู้สึกว่า
รถตาก
มีความชันเลยนะ อ้าวถึงแล้ว แบบไม่รู้ตัว เขา กำลังก่อสร้างด้วยนะครับ หาที่จอดนะครับ
หรือว่าข้างต้นไม้
ไม่ ไปต้นไม้ดีกว่า นี่ครับก็ ลองมาดู ตรงลานจอดแล้วกันนะครับ มามองมุมสูงนะครับวิวมุมสูงของ ภูเขานะครับ ของบนเขาสแกกรังนะฮะบริเวณลานจอด ข้างบนนี้นะฮะวิวเมืองนะครับ วิวเมืองอุทัยธานีนะฮะ เห็นถนนเส้นเมนนะครับเนี่ยเส้นหลักชัดเจนมาก